แก้มนุ่มๆ ใครๆก็มี แต่ที่ดินดีๆ ราคาถูกๆ มีที่มาดามโอ๋ที่เดียวนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะไม่มีการบวกราคาหรือว่าเทิร์นราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะโอจะพามาชมที่ดินแปลงสวยแปลงงามทำเลดีทำเลทอง ซึ่งอยู่ในชุมชนเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลย ห่างจากตัวเมืองนครนายกเพียงแค่ สิบเอ็ด กิโลเมตรเองนะคะ ใกล้สถานที่ราชการนะไม่ว่าจะเป็นอบต.นะคะ สถานีอนามัย หรือว่าใกล้ตลาดนะคะ อยู่ใกล้ๆหมดเลยบริเวณล้อมรอบนะคะ ใกล้วัดใกล้โรงเรียนเดินทางสะดวกสบายด้วย ถนนเส้นนี้ติดหน้าที่ดินของเราเลยนะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางเลยนะคะ ตรงนี้ไฟฟ้าเข้าถึงแล้วประปาเข้าถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ และหน้าที่ดินของเรามีไฟฟ้าแสงสว่างเป็นโซลาร์เซลล์จากอบต.ตั้งอยู่ตั้งสองจุดนะ ก็ถือว่าเป็นที่ดินที่ไม่เปลี่ยวและไม่น่ากลัวเลย ใครที่คิดจะหาที่ดินสักแปลงหนึ่งในจังหวัดนครนายก ลองมาดูแปลงนี้นะคะ ซึ่งแปลงนี้เจ้าของนั้นเปิดขายในราคาที่ไม่แพงเลย ถือว่าถูกมากๆนะคะ เฉลี่ยแล้วตกตารางวาละ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเองนะคะ ทุกท่านถ้าสนใจรีบๆมาดูกันเลย รูปแปลงสวยมากๆ สี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ ส่วนหน้ากว้างติดถนนลาดยางที่โอเดินอยู่ตรงนี้ประมาณ สามสิบห้า เมตรนั่นเองนะคะ ส่วนความลึกจากด้านหน้าไปถึงท้ายที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรนะคะ ทุกคนก็ถือว่าเป็นที่ดินที่รูปแปลงสวยมากๆ เนื้อที่ไม่เยอะนะคะ เนื้อที่ทั้งแปลงเลยคือ สี่ไร่หนึ่งงาน แปดสิบเอ็ดจุดเก้า ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เจ้าของต้องการขายเพียงในราคาไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอน รวมภาษี รวมให้ทุกอย่างเลย พูดง่ายๆ จ่ายเพียงราคาเดียวจบทุกเรื่องได้เลยค่ะ เหมายกแปลงนะคะ ก็จะเป็นเงินนะคะ สองล้านสี่แสนห้าหมื่นหนึ่งร้อยสิบสาม บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ถือว่าถูกเวอร์มากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจก็คือรีบๆเข้ามาดูเข้ามาจับจองได้เลย เนื้อที่ไม่เยอะมากนะคะ แปลงนี้โอเล็งเห็นนะ เราจะซื้อไว้เพื่อนะคะทำประโยชน์ด้วยการที่จะทำเป็นที่พักอาศัยที่พักตากอากาศ หรือว่านะคะเราจะซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรในวันข้างหน้าก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งเราจะซื้อไว้นะคะ เพื่อทำการค้าหรือว่าสร้างผลกำไรให้เราทันทีนั่นก็คือทำโครงการจัดสรรที่ดินแบ่งขายนะคะทำเป็นโคกหนองนาโมเดล ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ แต่ที่แน่ๆคือโออยากให้ทุกคนนะคะ ซื้อเก็บไว้เพื่อจะได้นะคะ เป็นที่ดินที่มีมูลค่าในวันข้างหน้า เพราะว่าที่ดินตรงนี้นะคะ ห่างจากถนนเลียบคลองดอนยอนะคะ เข้ามาถึงหน้าที่ของเรา หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตรเองนะคะ และอยู่ในชุมชนด้วยซ้ายขวาหน้าหลังคือมีเพื่อนบ้านทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใครที่ซื้อไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ พิกัดของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกอีกแล้วนะคะ ทุกคน ที่ดินแปลงสวยๆ ราคาถูกๆ อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้าน น้ำไฟพร้อมแบบนี้ ในราคาแค่ตกตารางวาละ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ถือว่าถูกมากๆเลย เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะพาชมก่อนลักษณะรูปแปลงคือสี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านหลังของโอเลยนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ในซอยเนี่ยโอเคยมาขายที่ดินหลายๆแปลงแล้ว แต่แปลงนี้เป็นแปลงที่โอลืมไปเลยเจ้าของฝากมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ใครสนใจรีบมาดูได้เลย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมโดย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 รวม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 ของที่ดินแปลงนี้ก่อนว่าลักษณะโดยรวมเป็นยังไง แล้วก็ใกล้ตรงไหนบ้างนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนชมนะคะ ทั้งภาพมุมเตี้ยแล้วก็มุมสูงไปชมกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชมนะคะ ที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็ให้ทุกคนนะคะ ได้ชมถนนสาธารณะตรงนี้ก่อน ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ในชุมชนนะทุกคนและถนนหนทางสะดวกสบายมากๆเลย ด้านหน้าติดถนนลาดยางแบบนี้เลยนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็คือจะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ บ้านหลังนี้โอเคยขายไปแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนฝั่งนี้นะคะ ติดกับเพื่อนบ้านเช่นกันนะคะ เห็นไหม เพื่อนบ้านบรรยากาศดีแล้วก็ร่มรื่นมากๆเลย ปัจจุบันที่ดินเป็นนาอยู่นะคะ แล้วก็หลักเขตแนวเขตก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เสาไม้ตรงนี้ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สิบ เมตรนะคะ หน้ากว้างติดถนนตรงนี้นะคะ ประมาณ สามสิบห้า เมตร ก็พอต่อความต้องการนะคะ หรือว่าใช้ประโยชน์ใช้สอยนะคะ ตรงนี้ ส่วนความลึกจากด้านหน้านะคะ ไปถึงท้ายที่เลย ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรนะคะ ต่ำจากถนนน่าจะประมาณนะคะ พื้นเมตรหนึ่งได้นะคะ ทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆ เราสามารถเข้าออกวนออกได้หลายๆเส้นทางเลย มาจากทางนี้ก็ได้นะคะ หรือเราจะมาจากทางด้านหลังก็ได้ อันนี้โอกำลังจะให้ทุกคนชมคือมีเพื่อนบ้านนะคะ ตรงนี้เข้าออกอยู่เยอะมากๆเลย แล้วก็รวมถึงมีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้านเช่นกัน ส่วนไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงของเราแล้วเห็นไหมคะ แล้วก็มีไฟฟ้าแสงสว่างนะคะ ของหลวงก็อยู่หน้าแปลงเช่นกันนะคะ ส่วนน้ำประปานะคะ ก็ผ่านหน้าแปลงแล้วเรียบร้อยนะคะ ประปาหมู่บ้านนะที่นี่ นี่เลย ถ้าเราจะมาอาศัยอยู่ที่นี่สามารถขอไฟใช้ได้เลยนะคะนี่ มิเตอร์นะคะ อยู่หน้าแปลงเลยเห็นไหม แต่ของเพื่อนบ้านนะ ไม่ใช่ของเรายังไม่ได้ขอไฟนะคะ ถ้าหากใครที่จะมาดูนะคะ จุดสังเกตง่ายๆเลยนะ มาตาม location ก่อนเนาะอันดับแรก นะคะ และเราก็จะเห็นเพื่อนบ้านนะคะ ที่เป็นรั้วลวดหนามนะคะ อยู่ตรงนี้ฝั่งตรงข้าม มีต้นมะดันอยู่ตรงนี้หนึ่งต้น มีเสาไฟ มีมิเตอร์อยู่สองอันนะคะ แล้วก็ส่วนที่ดินของเราก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ จุดเริ่มต้นของที่ดินก็จะอยู่ประมาณนะคะ เอาง่ายๆก็คือเนี่ยค่ะ เริ่มจากเพื่อนบ้านเลยนะคะ มีรั้วจุดสิ้นสุดของ ที่ดินของเพื่อนบ้านนะคะ ที่เป็นรั้วคอนกรีตลวดหนามผสมผสานครึ่งๆนะคะ ประมาณนี้ หน้าที่ของเราจะมีต้นไม้ตายอยู่หนึ่งต้น มีไฟฟ้าแสงสว่างอยู่สองจุดด้วยกันนะคะ ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ของอบตนะคะ แล้วก็จะมีต้นขี้เหล็กใหญ่ๆนะคะ ตรงนี้อีกหนึ่งต้น นี่แหละค่ะพื้นที่ทั้งหมดเลยนะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่เราสามารถทำประโยชน์ได้หลากหลายรูปแบบเลยนะ ไม่ว่าเราจะอยู่เป็นที่พักอาศัยประจำนะคะ หรือว่าจะทำเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ โคกหนองนาโมเดล หรือจะเปิดเป็นร้านอาหารคาเฟ่ริมนาคาเฟ่ในชุมชนก็ได้หมดเลยนะคะ หรือว่าจะทำเป็นรีสอร์ทจุดเช็คอินของจังหวัดนครนายกนะคะ หรือเราจะทำเป็นนะคะ ที่ดินจัดสรรที่ดินแบ่งขายนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกัน เพราะว่าที่ดินตรงนี้รูปร่างสวยมากๆเลย หน้ากว้างติดถนน สามสิบห้า เมตร ลึก หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรนะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกพอดีเลย ก็ถือว่ากำลังพอดิบพอดีที่เราจะทำเป็นโครงการนะคะ หรือเราจะทำเป็นโครงการหมู่บ้าน โครงการจัดสรรก็ได้นะคะ ตรงนี้สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ห่างจากถนนเลียบคลองดอนยอเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตรเองนะคะ หรือว่าถ้าเราจะมาจากทางนี้ก็ห่างจากถนนอ่าคลองดอนยอเหมือนกันนะ แต่ว่าคือจะเข้าอีกทางหนึ่ง แต่ถ้าเรามาทางนี้ คือ จี พี เอส จะพามาทางนี้แหละ แต่ว่าเป็นทางที่ห่างไกลประมาณ สาม กิโลได้ แล้วก็ทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือเตือนไว้ก่อนนะ เผื่อใครมาแล้วแบบมาหลงอยู่แถวนี้นะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่ห่างจากวัดดอนยอ สี่จุดสี่ กิโลเมตร ห่างจากเมืองโบราณดงละคร สามจุดห้า กิโลเมตร องค์การบริหารส่วนตำบลท่าทราย สี่จุดสาม กิโลเมตร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพท่าทราย ห้าจุดแปด กิโลเมตร โรงพยาบาลนครนายก สิบเอ็ด กิโลเมตร สถานีตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกนะคะ ห่างกัน สิบเอ็ด กิโลเมตร เช่นกันตลาดสดนครนายกก็ สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ หรือใครที่จะมาจากกรุงเทพเริ่มจากฟิวเจอร์ก็ได้เนาะ หกสิบห้า กิโลเมตรเองนะคะ หรือว่ามาจากอนุสาวรีย์กลางเมืองกรุงเลยนะ เก้าสิบหก กิโลเมตรเองนะคะ แต่ว่าทางที่ จี พี เอส จะพามาเนี่ยอาจจะเข้า คือตามถนนชนบทนะคะ ทุกคนต้องยอมรับตรงนี้นะ แต่ว่าถ้าจะมากันง่ายๆก็คือมาตามถนนรังสิตนครนายกนะคะ ก็จะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ปัจจุบันเป็นที่นาอยู่นะทุกคนเห็นไหม เป็นนาที่เจ้าของนั้นให้เพื่อนบ้านนะคะ ทำนาทำประโยชน์ไปก่อนนะคะ ตรงนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะ ข้างเคียงนะคะมีอีกแปลงหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ให้ดูเฉยๆนะ เขาไม่ได้ขายนะ แล้วโอก็ไม่ได้รู้จักเจ้าของด้วยนะคะ หลักหมุดของเราอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนข้างเคียงตรงนี้ไม่รู้ว่าตั้งใจปลูก หรือว่าเอ่อมันขึ้นเองนะคะ มีต้นดอกสโหน่เยอะมากๆเลยนะคะ ดูผ่านกล้องอาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่นะ แต่ถ้าจริงๆแล้วว่าตรงนี้เหมือนทุ่งดอกไม้สีเหลืองสวยงามอร่ามมากๆเลยนะนี่เห็นไหม อ่ะสรุปของสรุปให้อีกรอบหนึ่งเนาะที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลท่าทรายนะคะอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนั่นเองนะคะ ราคาตรงนี้ตกตารางวาละ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเองเหมายกแปลง สองล้านสี่แสนห้าหมื่นหนึ่งร้อย สิบสาม บาทนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดคือ สี่ไร่หนึ่งงาน แปดสิบเอ็ดจุดเก้า ตารางวา เฉลี่ยแล้วตกไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น บาท มีน้ำมีไฟพร้อม มีเพื่อนบ้านที่น่ารัก บรรยากาศดีแสนดีอยู่ฝั่งตรงข้ามเราเลยนะคะ บ้านหลังนี้หลายคนถ้าเคยดูคลิปโอจะจำได้นะคะ โอเพิ่งขายไป แต่ว่าจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้คือมีที่ดินฝั่งตรงข้ามที่จะขาย โอเคค่ะ การพาชมที่ดินก็ประมาณตามนี้เลย สนใจรีบๆเข้ามาดูเข้ามาจับจอง ได้เลยนะคะ ที่ดินราคาถูกๆจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณตามนี้เลยลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีก สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ